ผู้ใดบ่มาเสียใจเด้
มาเด้อค่ะ มาเอาบุญ
<laughs> บ่ได้ยกบ่ได้ถือน้ำเด้อ
พรุ่งนี้มื้ออื่นเด้อค่ะ
ธูปเทียนเตรียมไว้แล้วอ่านะครับตั้งกล้อง
เช้าโมงพี่มอม
เอาตาอานะครับพอสุธรรม
เอ่อแม่งานเพิ่นพาจัด
อ่า เราซื้อเอ่อสุกันศิลาธรรมเนาะสื่อเนาะเออครับพ่อใหญ่อา อาหรืออาเนี่ยแหละครับบอกผิดกับขออภัย
บอกมา บอกมาแต่มือเพิ่นเห็น
อากับอากับอันเดียวกันล่ะผู้บุคคล <laughs>
เออ เอานุ่มนุ่มกึมนุ่มสาดมาซะเนี่ยโอ้ยดีละลูกหลานครับน้องน้องนุ่ม เอาบุญน้ำกัน เออแม่คู่ราวันแม่คู่ม่อม แม่ หยุดยงหยุดอ่ะเอาบุญน้ำกันครับสาธุ ตามมาเด้อมาเชิญเครื่องบวงสรวงเด้อบัดที่นี่เด้อ ผู้ใดมาว่าท่าน อ่าก็สิว่ากำนันเบิดเนี่ย
คุณยายดีใจบ่คุณยายมีบุญใหญ่บ้านเฮา
โอกาสเดียวนี่ล่ะที่เขาจะเห็นจังซี่เนาะเรียนเชิญครับ
จ้าสาธุเนาะคุณยาย
อ๋อพ่อพ่อพ่อครู่เราสื่อประชาสัมพันธ์เนาะ
<laughs> จ้า เชิญเพิ่นมาแหน่มื้ออื่นเชิญชวนเพิ่นมาทำบุญนำเฮาแหน่
ครับครับเชิญครับคุณพ่อครับ เริ่มหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดส้อบ
มื้ออื่นมาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องเอ ย จ้า
กราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับเนาะผมเองพอญาตินะครับเนาะเป็นการที่มารอองค์พระพุทธรูปนี่ละ
จ้า <laughs>
ในโอกาสนี้สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องในอายที่หักแพงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สุภูสุคนนะครับเนาะตอนนี้ก็คงจะได้
คันพี่อั่น
เวลา
คันพี่มอมบ่พาหมู่มาเฮ็ดก็บ่กล้า
พ่อหมอพ่อควรนะครับเนาะคำพอดีพอดี
อ่า
เพิ่นก็บ่
ฉะนั้นขอแห้งนะครับขอประกาศประชาสัมพันธ์ไปยังคนหน่อยนุ่งซุ่มกับนะครับเนาะผู้มีกำลังแข็งแรง
ไปยก ยกไป
อ่าจะได้ว่า
ไปยกเครื่องบวงสรวงให้เร็ว
เอาบายสีนะครับเนาะ
โอ้ไปใส่นั่นเด้เตี้ยเตี้ยอุ้ย
เชิญคุณแม่บายสี อ่าพนในล่ม
สุดยอด
ขึ้นสู่ประลับพิธีนะครับใน การสักการะบูชานะครับเนาะขอแห้งขอประชาสัมพันธ์บอก
เอาผู้หญิงได้บ่
บุญไปยังคนหน่อยลงซุ่มกับนะครับเนาะ
ฮะ
ผู้ที่มีกำลัง
เชิญชวนเพิ่นมาทำบุญแหน่มื้ออื่น
แห้ง
สวัสดีค่ะเชิญชวนมาทำบุญหล่อพระ
เอาจะได้ อัญเชิญนะครับ
มื้ออื่น
นะคะหล่อพระประธานที่วัดศรีชมชื่น
อัญเชิญ บายสี เพื่อบูชา
บ้านเรือค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดหอพระไตรปิฎก
เทพเจ้าเราเทวาคุณครูบาอาจารย์อัญเชิญเพิ่นได้มาบัง
ค่ะ
ให้ผู้คนสักการะบูชานะคะ
ฝาก ได้ลงมา เบิ่งแง่งนะครับเบิ่งแง่งมาดูแลงาน
ค่ะ เริ่มมื้ออื่นเริ่มแปดโมงเช้าเนาะเริ่มก็
มาประสิทธิ
พรุ่งนี้แปดโมงเช้าค่ะ
ให้
ค่ะเริ่มงาน
ชาวบ้านเรือพี่น้องชาวบ้านเรือของเฮานี่ล่ะได้อยู่ดีสบายมีความสุขความเจริญ
มื้อนี้ก็เตรียมงานกัน จ้ะมื้อนี้เตรียมงานกันพรุ่งนี้มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่า การจัดงานนี่ก็บ่แม่นธรรมดานะครับเนาะการบูชา
พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน
อ่าเฮ็ดจริงก็หลายมือเตรียมงานหลายมือนะครับโดยการนำของ
หนูม่วนม่วนมาซอยงานกัน พร้อมเพรียงเฮียงหน้า
สุคนนะครับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์เพิ่นละก็ บ่ว่าจะเป็นพ่อกำนันนะครับนะผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับนะอบต ผู้ซอย
ฮะ
สุคนนะครับในบ้านเฮานั่นล่ะสุผู้สุคน
นี่แหละ
ฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์เด้อบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคน
เฮ็ดอันนี้แหละนี่
ที่ได้อัญเชิญ บายสี ขึ้นสู่ ประลับพิธีแล้วก็เรียนเชิญพอ ผู้ที่เป็นได้คุยกันแล้วนะครับเนาะตกลงกันแล้วว่าสิออกมาจำลอง อ่าเหตุการณ์ที่ว่าเฮาสิให้ผู้ใดมีหน้าที่อันใดประจำตำแหน่งใด ได้เห็นได้ทำนะครับเนาะ